สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับคุณครูกายอีกครั้งนะครับ กับรายวิชากิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นผสานงานศิลป์สู่สังคมนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ทำใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองกันไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็มีคลิปวิดีโอดีๆนะครับที่จะมาให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับว่าคลิปวิดีโอดีๆที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้รับชมกันเนี่ยคือเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
มาดูความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึง ความรู้ที่เกิดจากความสามารถ การสั่งสมประสบการณ์ และความเฉลียวฉลาดในการประดิษฐ์คิดค้นของคนในท้องถิ่นที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และมีการสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน มาดูความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะครับ หนึ่ง ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น สอง ทำให้คนรู้จักพึ่งพาตนเอง สาม ทำให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น สี่ ทำให้เกิดการผลิตงานที่เกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆนะครับ ตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นในแต่ละชุมชน อาจมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และการดำรงชีวิตของแต่ละชุมชน ดังตัวอย่างนะครับ การแปรรูปอาหาร คนในท้องถิ่นต่างๆ จะรู้จักการแปรรูปอาหาร เช่น ชุมชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเล มีปลาจำนวนมาก จึงนำมาแปรรูปเป็นปลาเค็ม หรือปลาตากแห้ง เพื่อเก็บไว้รับประทานได้นานๆ หรือผลไม้ตามฤดูกาลที่ออกมามาก จึงต้องมีการนำไปแปรรูปโดยวิธีการต่างๆ เช่น ดอง กวน อบแห้ง หรือทำผลไม้กระป๋อง ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วยนะครับ การจับสัตว์น้ำ เนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำ จึงมีการประดิษฐ์เครื่องมือจับสัตว์น้ำหลายประเภท เช่น ลอบ สวิง โพงพาง ซึ่งนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาประดิษฐ์นะครับ กระติบข้าวหรือกล่องข้าว เป็นภาชนะบรรจุข้าวเหนียว มีลักษณะกลม มีฝาปิด สานด้วยไม้ไผ่บาง สามารถเก็บความร้อนได้โดยข้าวไม่เปียกหรือแฉะ กระติบข้าวหรือกล่องข้าวเป็นภูมิปัญญาของคนไทย ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนื้อหาสั้นๆนะครับเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับทีนี้ในสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้ทำใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีนักเรียนหลายๆคนส่งมาให้คุณครูกายได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็จัดทำให้เรียบร้อยและถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูกายดูได้เลยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นใบงานที่สามนะครับเรื่องกระบวนการการจัดทำชิ้นงานนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนอธิบายวิธีการและขั้นตอนการทำชิ้นงานของนักเรียนลงในใบงานนะครับสำหรับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนได้สำรวจภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่อยู่ภายในบ้านของนักเรียนแล้วและนักเรียนได้ทำการเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะทำชิ้นงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนจะลงมือทำชิ้นงานกันแล้วโดยให้นักเรียนนะครับนำวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนได้เลือกนะครับมาทำชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะครับและอัดวิดีโอส่งคุณครูกายนะครับถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยไม่สะดวกในการอัดเป็นคลิปยาวๆนะครับก็ให้อัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วส่งมาให้คุณครูกายนะครับลำดับแรกเลยนะครับให้นักเรียนตั้งชื่อชิ้นงานของนักเรียนเองนะครับให้เรียบร้อยพร้อมกับเขียนแนวคิดที่จะทำชิ้นงานมาถัดไปนะครับก็ให้นักเรียนเลือกใช้วัสดุนะครับและเขียนวัสดุอื่นๆที่นักเรียนใช้เช่นนักเรียนจะทำกล้วยทอดหรือว่ากล้วยฉาบนะครับนักเรียนก็จะต้องใช้อะไรบ้างอาจจะมีมีดมีเขียงมีน้ำปูนใสมีกล้วยมีใบตองมีจานมีช้อนมีส้อมมีแป้งอะไรก็ว่าไปนะครับนักเรียนใช้วัสดุชิ้นใดให้นักเรียนเขียนมาให้ครบเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการทำนะครับให้นักเรียนเขียนอธิบายวิธีการทำให้ละเอียดเลยนะครับว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีกรรมวิธีอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างในระหว่างที่นักเรียนทำชิ้นงานให้นักเรียนบรรยายมานะครับถัดไปครับคือวิธีการแก้ปัญหานะครับนักเรียนเมื่อนักเรียนเจอปัญหาเนี่ยนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับให้นักเรียนเขียนอธิบายมาสั้นๆได้เลยและสุดท้ายนะครับก็คือการตั้งราคาสินค้าหรือว่าชิ้นงานที่เราทำนั่นเองเป็นการตั้งราคาโดยการคำนวณต้นทุนและกำไรที่เราจะได้รับนะครับเช่นคุณครูทำกล้วยทอดนะครับหนึ่งถุงใช้ต้นทุนไปทั้งหมดสิบห้าบาทราคาขายของคุณครูคุณครูตั้งไว้ที่ยี่สิบบาทซึ่งในยี่สิบบาทนี้ก็จะแบ่งเป็นต้นทุนจำนวนสิบห้าบาทและกำไรจำนวนห้าบาทนะครับให้นักเรียนกำหนดราคาขายสินค้าของนักเรียนมาได้เลยนะครับ ในระหว่างที่นักเรียนทำชิ้นงานนะครับในแต่ละขั้นตอนนะให้นักเรียนบันทึกวิดีโอในทุกๆขั้นตอนนะครับแล้วส่งให้คุณครูกายทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับหากใครมีปัญหาในระหว่างทำชิ้นงานนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยในระหว่างทำชิ้นงานนักเรียนสามารถทักข้อความมาหาคุณครูกายได้ในช่องทางไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาหรือใน Facebook ก็ได้นะครับ และที่ นักเรียนได้รับชมจบไปนะครับ ก็คือตัวอย่างวิดีโอที่นักเรียนในห้องเรานะครับ หรือว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะครับ นั่นก็คือเด็กหญิงสุพิศราสุภชัยนะครับ เป็นนักเรียนคนแรกเลยที่ส่งงานคุณครูกายนะครับ ตัวอย่างวิดีโอง่ายๆเลย นักเรียนแค่บันทึกแต่ละขั้นตอนของนักเรียนนะครับ และรวมเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อส่งคุณครูหรือว่าหากนักเรียนคนใดนะครับ ยังไม่สามารถ ทำเป็นคลิปวิดีโอต่อๆกันยาวๆได้ ก็สามารถสอบถามคุณครูกายได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ คุณครูฝากนักเรียนนะครับ กลับไปทำกิจกรรมของตนเองนะครับ ออกแบบชิ้นงานของตนเอง และทำใบงานที่ สาม ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งคุณครูกายได้ในช่องทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบาย